อ่า
ขายก็สิขายแล้ววะ
แซ่บครับ
วันนี้เรามากินตำบักหุงสูตรซาววัง
กินข้าวปลา กินข้าวป่า
แจกแจกสูตรพระอาจารย์แจกสูตร
สัมผัสยูทูบเบอร์ตาในเป็นไงนะ
เปิดร้าน
ครับผม
นะ
เป็นได้เปิดร้านเนาะ
แซ่บแซ่บครับ
เป็นได้เปิด
เป็นใน
โอ
ร้านเนาะ
สูตรสูตรสูตรรสพระธรรม
เคครับ ครับ
รสพระธรรมแซ่บบ่
ผ่านครับ
สูตรมาทำ
ครับผ่านครับ
คือผ่านผ่านไปใส่ผ่านไป
อืม
ทางใต้ทางเหนือ
ทางบ้านคำน้อยดอนหมวยครับ
พี่โอ้
เนาะ
ตอนนี้กินข้าวอยู่ไสนี่ตอนนี้
อยู่วัดป่าชัยชุมพลครับบ้านคำน้อยดอนหมวย
เออโอ้เป็นแต่มีความสุขเนาะ
ครับผมพูดครับ
ปาดกินคำใหญ่ๆเด้อเออ
อืม
อืมครับ
บ่เคยกินในปานนี้ก็ยังกินนะครับ
เออแม่นล่ะ
อืมแม่นครับ
ฝีมือรสพระธรรมส้มตำ
ครับ
ส้มตำสูตรชาววัง
กินกิน กินกินข้าวมาแล้วนะครับแต่ว่ากินอีกนี่เพราะเพราะความแซ่บ
อืม
เห็นว่าของของดีของดีเอ้า
อะไรแค่ น้ำมันสมพักบัง
มื้อเช้านี่คือบ่มีสมผักไปถวายพระนำ
อืม
เออ
จงไว้อยู่ค่ะมื้อเสาร์
ติโอ้ก็ซั่นบ่ได้ว่าบ่ซั่นบ่จมให้โยมดอกก็ซั่นน่ะ
ยันบ่ทันเสาร์บ่ทัน
<laughs> ก็ซั่นบ่จมให้โยมดอกก็ซั่นน่ะ เออ
ได้ประกาศถวายว่าบ่ทันสุก
มื้ออื่นอย่าลืมนะบัดนี้จำสูตรตำบักหุ่งไว้แล้วบัดนี้เออ
ไปนะ
ได้จำฮอดน้ำพุ่นน่ะ
ลุยลุยมาแม่
ช่วงเช้ารถบ่ทันเด็ดครับช่วงบ่ายนี่
มาแม่
บ่พ่อใหญ่ล้วน
สุดยอดเลยครับ
บ่ทันได้บอกสูตรมื้อเช้านี่แม่งยังห้วย
พระอาจารย์นี่ในสูตรพระอาจารย์นี่เนี่ย
ครับผม
ตามให้ได้นี่
ก็จังว่าแหละครับ
เพิ่นไปลงมือเอง
โอ้ รถสูตรรถมาทำเนาะ
สูตรพระธรรมนึงว่ะ
อืม มึงจะไม่คั่วกับเหรียญทอดละพี่เลย
อืม
เรียกฮอดถ้วยพุ่นละบัดนี้
นี่
สม
วาย
วะนี่วะนี่วะ
สมัยหั่นสมัยใส่ใบตองนี่เรียกฮอดใบตองแน่นี่มันจริงเออ
นี่วะ
ฮะ
อยู่ไปตองเรียกก่อน
ใหญ่ ตำบักหุ่งใหญ่ว่าวเนี่ย
ตามไปตองเหรอ
เอามาจะไปแจวหัดโคกมันเนาะ แจวก็
อันนี้ ส้มตำแบบนี้เนาะกินแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยมันแซ่บนะกินแบบชาวบ้าน
ขาดปลาแห้งปลาแห้งหมด
ผัดหอยเนาะเนาะ
เออปลาแห้ง
อืม
ผัดหอยไทยโอ้ บอกจะคำเดียว
เราได้กันเดี๋ยวว่าโอ๊ย
เข้ม
โอเค
นมมีไก่เอายังเลยนะคำหนึ่งแล้วสีนัวมาเลย ไม่เอาทางหรอก
ก็ปุ่นไปทางนี้เนี่ย
ว่าบ่ถึงกันบ่ถึงกัน
เมื่อแล้วแต่เจ้าเสียเบาเรียกเขาสิเอาเนาะ
ว่าเอาสั่น
อ่ะ เผ็ดบ่
ไปกันสี่คนสั่งสี่
พอดีครับ
พอดีเนาะ
อย่างเนาะ
เราเห็นพอดีพอดี
บ่เผ็ดพอดีนะ
พอดีแล้วค่ะ
แซ่บครับจนไม่เมืองสีตีครับ
แม่ขั้วเหรียญทอดละพี่เนาะ
บอกแล้วว่า อันซุ่มมัน ตำบักหุ่งไปซื้ออยู่ร้านค้าน่ะเอาไปสิไปถวายอยู่ทางวัดน่ะโอ้ย
โอ้ย
เออ
มันค่าตู้เลย
ยังว่าตนห่านลงมาตำเอาซะบ่คือมัน
เจ้าจะไปตีวางไหนครับผมมึงตีแล้ว
มันค่าตู้เนี่ยแค่อะไรตู้
จน จนในซุ่มไอ้ ที่ไปสอนเขาเจ้าอยู่หั่นก็เขาเจ้าจะไปเปิดร้านยังไง
นี่เสียบเอาหม้อมัน
น้ำมันก็จะเอาชอบพอเขาเนาะ แล้วเอาไปเอา
เอาพากันกินอิ่มๆนั่นนี่
ยำเส้น ยำเส้นมันใส่อีกก็ให้
เก็บภาพประทับใจเอาไว้ ใน ส้มตำรสพระธรรม
เกิดชาตินี้ได้กินส้มตำลูกพระตั้มแล้วห้อง
เออ
บ่เหลือเลยครับนี่
ตายว่าเสียตาเกิดอย่าง
อันนี้เขารสพระธรรมของแท้ได้อนี่อันนี้
ของแท้อี
ของแท้อีหลี
จะสดเอาจนหมดจานเลยครับ
อันเนี้ยรสพระธรรมของแท้เพราะ บอกสูตรปั๊บก็ได้ลงมือกระทำการทันทีเลยรสพระธรรม
เดี๋ยวมันคิดพอตอนบ่ายเนาะนี่เนาะ
แต่แม่ขั้วมาบ้างสอนเลยสอนล็อกไปล็อกมันเลย
อืม สดฮอดสดฮอดน้ำ
บ่เหลือครับ นะ
ล็อกไปล็อกมันเลยเป็นส่วน
สมัยก่อนเขาจะเรียกตองมันมา
สดฮอดน้ำเลยนี่
น้ำปลาไม่ใช่เรา
อะ
มันเนี่ยนี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวมามาซะ
มันไม่ว่ามัน
ไอ้ท่านฤาษี
ครับ
สมัยก่อนเขาจะเรียกตองมันมา
ขีดตวงแล้วมันก็ว่าเขาว่ามันบอก
ไว้อันนี้มัน <laughs> นี่มอทำ
ยังก่ออีก
ลุนลุนไป
เยี่ยแล้วมันทีมไกลหัวไปรุ่น
ลุนตอง
แบงปีเด้หมายตาตาต้องขอเด็กหน่อย
อ้าว
เนี่ยเรากินไก่หัวแบงปีเด้
อ่า
ยังยังก่อคำบอกว่าไง ยังไม่ได้จำอะไร
ในหัวกุหลาบนี่ยังไง
บ่แม่นอั่นโคกแรกบ่แม่นแม่ออกติ่งมันใส่อั่น ผงนัวหลายโพดบ่
เหลือ ก็จะว่างบายบายเลย
แล้วบอกค่ะ อันเราเลี้ยงของม่วงใช้ที่สุดแบบนี้
บ่ล่ะมันก็เป็นนำรสชาติอยู่นั่นล่ะ
แม่รักอ่ะ
เออมันนำรสชาติอยู่
คาดว่ารถรถรถอ้อย